ดูดวงชาวราศีกรกฎ sixth sense แรงเป็นพิเศษในช่วงนี้นะผมดวงชะตาจิตสัมผัสอย่างรู้ นะผมคนคิดร้ายเจอสิบเท่า นะผมสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นกับโชคชะตาของชาวราศีกรกฎตกตำแหน่งอะไร อัศวินขี่ม้าถือดาบปราบประหารศัตรูหมู่มารปราบศัตรูให้เหี้ยมเตียน นะพลังจิตท่านมันแรงในช่วงนี้จิตสัมผัสพิเศษนะครับผมเห็นหนุ่มๆแล้วชัดเจนรู้ได้เลยว่าคนนี้แอบชอบเรา ครับผมสวยแบบนี้รู้ได้เลยแอบชอบเราแน่ๆแน่นอน <laughs> หลงตัวเอง ครับผมในช่วงชะตาครับผมก่อนอื่นกดไลค์หมอซันก่อนครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับผมเป็นกำลังใจให้หมอซันนะครับเลื่อนนิ้วนิดหนึ่งกดไลค์ครับผม โชคชะตาบุญกุศลวาสนาขอแนะนำนะครับเหรียญพระปางสะดุ้งมาร นะปางปราบมารนั่นเองนะผมเวลาหมอดูทักท่านมาดูดวงให้กับท่านนะหมอดูบอกวิธีการแก้ไขหมอดูก็จะบอกว่าให้ไปถวายพระปางทองเหลือง ห้านิ้วนะปางปราบมารนะพร้อมผ้าไตรจีวรครับสังฆทานหนึ่งถังนะเพื่ออะไรครับแก้กรรม ในสิ่งที่จะเกิดนะผม แต่ถามว่าแก้ได้ไหมนะผมต่อรองกับสิ่งต่างๆเขาก็จะไปนะเป็นความเชื่อนะครับเพราะฉะนั้นท่านพบเหรียญเอาไว้เหรียญปางปราบมารไว้เนี่ยพกติดตัวไว้นะต้องติดตัวนะครับไปวางที่บ้านเฉยๆไม่ได้นะวางเป็นหมื่นเป็นแสนองค์ก็ไม่ช่วย นะผมเขาท่านก็จะคุ้มบ้านนั่นแหละนะครับแต่ว่าเราพกติดตัวไว้อธิษฐานจิตสวดอิติปิโสสามจบกลืนน้ำลายสามที กลืนยากนิดหนึ่งนะนะผมถ้าเจอเพศภัยจะกลืนยากสุดๆนี่คือความเชื่อนะครับ เพราะฉะนั้นสองร้อยห้าสิบบาททักไลน์มา sunny สี่สองแปดเก้านะครับส่งฟรีนะจ๊ะเหรียญเก่าส่งฟรีนะจ๊ะ นะครับผมด้วยบุญกุศลวาสนาตกตำแหน่งอัศวินขี่ม้าถือดาบ sixth sense จิตสัมผัสของท่านมันแรงเป็นพิเศษก็แปลว่าพร้อมที่จะปาดประหารต่อสู้แข่งแย่งชิงดี อำนาจบุญบารมีวาสนาขออนุญาตปิดนิดหนึ่ง อำนาจบุญบารมีวาสนาดวงชะตานี้ใช่ธรรมดาเสียที่ไหนมันพร้อมที่จะไฟพร้อมที่จะต่อสู้พร้อมที่จะแข่งแย่งชิงดีเพราะฉะนั้นถ้าเพศตรงข้ามเข้ามานะท่านจะได้รู้สึกได้เลยว่าคนคนนี้มาดีหรือมาร้ายแอบชอบเราอยู่หรือเปล่าสังเกตในลักษณะท่าทางมันจะฟ้องออกมาเพราะว่าจิตของท่านช่วงนี้จะแรงเป็นพิเศษอย่างรู้ภาวะจิตใจ อย่างรู้ระบบข้างใน อย่างรู้ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับข้าพเจ้าเห็นข้างในหมดแล้ว ครับเห็นแล้วเลือดของเราไหลปืด <laughs> นะผมอัศวินขี่ม้าถือดาบปาดประหารศัตรูหมู่มารนะผมเพศตรงข้ามจะสนใจท่านเป็นพิเศษเพราะฉะนั้นในด้วยบุญกุศลวาสนาจิตใจของท่านจะเกิดความแช่มชื่นครับผมสิ่งเหล่านี้ท่านจะสัมผัสได้ นะผมเปิดไพ่ดูเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นตกตำแหน่งพระราชาแห่งถ้วยนะครับก็แปลว่าอะไรนะครับเซนส์ตรงนี้จะนำพาซึ่งความประสมเร็จนะผมมันเป็นสื่อสัมผัสอะไรบางอย่างที่จะนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนามาสู่ตัวท่านนะผมไม่ว่าจะเป็นการอธิษฐานจิตขอให้ลูกร่ำรวยขอให้ข้าพเจ้าเฮงขอให้ข้าพเจ้าออกรถใหม่ป้ายแดงขอให้สิ่งไม่ดีคนคนไม่ดีอย่าเข้ามาก้ำกายครับผมขอให้ได้แฟนหล่อๆสวยๆเข้ามา แบบนี้เอาแบบหุ่นนางแบบเลยนะ ครับอากงเมตตาวัวด้วย ขอสวยๆครับผมเพราะฉะนั้นการส่งมอบถ้วยทองเกิดขึ้นก็แปลว่าอะไร ครับเทพเทวดาส่งมอบให้แก่ท่านครับท่านต้องขอนะ ของเหล่านี้เหมือนกับท่านไปหาผู้ผู้ใหญ่ไม่ขอจะรู้ได้ยังไงอ่ะ ไม่ไม่ขอจะรู้ได้ไงว่าจะจะได้หรือไม่ได้จะรวยหรือไม่รวยครับท่านต้องหมั่นขอพุทธังร่ำรวยธัมมังร่ำรวยสังฆังร่ำรวยขอเรื่อยๆครับขอพระเรื่อยๆเดี๋ยวท่านก็เมตตาเองเดี๋ยววันหนึ่งจะเกิดปาฏิหาริย์อธิษฐานจิตดีๆเพราะฉะนั้นด้วยบุญกุศลวาสนาขอทำนายว่าไม่นานไม่ช้าสิ่งดีๆจะบังเกิดก็คือ King of Cup บ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ จะเกิดความมั่นคงมั่งคั่งร่ำรวย นะผมดวงชะตาฟู่ฟ้าขึ้นเร็วลงเร็วดวงชะตานี้แต่ว่าเกิดความมั่นคงมั่งคั่งเมื่อไหร่ก็แปลว่า นะผมเขาเรียกผูกขาดกินไปตลอด นะรวยไปตลอดนะผลมันจะเฮงมันต้องเป็นแบบนี้นะ นะด้วยบุญกุศลวาสนาขออนุญาตเสี่ยงทายก่อนตกตำแหน่งมีดดาบล้อมรอบนะผมมีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตาในช่วงนี้ไปไหนได้ยากเพราะฉะนั้นท่านจงใช้ sixth sense ของท่านนะสัมผัสพลังพิเศษในช่วงนี้อย่างรู้คนเนี้ยมาดีคนเนี้ยมาร้ายคนเนี้ยไม่จริงใจนะครับ sixth sense รู้ทันที นะไม่ต้องมานั่งตีสีหน้าใส่แหวนเพชร เพชรนินจินดาใส่มีเงินเป็นสิบล้านร้อยล้านมีจริงหรือเปล่า sixth sense ของท่านจะรู้ทันที นะครับผมเพราะฉะนั้นมีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตาโดนปิดกั้นตัวท่านไว้ให้ความประสมเร็จท่านจงใช้ sixth sense ของท่านเปิดดวงชะตาของท่าน อย่างรู้จิตใจคนสำคัญมากคนมาไม่ดีกลับไปสิบเท่าการอธิษฐานจิตไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะครับเกิดผลนะครับ ครับด้วยบุญกุศลวาสนาดวงนี้ยังตกตำแหน่งเอเมอรัลนักรบกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าพร้อมที่จะไฟพร้อมที่จะต่อสู้พร้อมที่จะแข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนาดวงชะตานี้ใช่ธรรมดาซะที่ไหนก็เข้ามาสิครับ ผมก็เข้ามาสิครับผมสิ่งเหล่านี้ท่านต้องเป็นอย่างนี้นะบอกไว้ก่อนนะนี่คือดวงของคุณนะผมจะไม่ได้พูดกันมาเองนะนี่คือดวงของคุณนะดวงคุณคือต้องสู้ผีก็สู้คนก็สู้ครับผมไม่ต้องกลัวครับผมเพราะว่าดวงชะตามันตกตำแหน่งนักรบนะครับแต่สู้ด้วยปัญญานะครับผมเราจะยอมไม่ได้นะครับผมแต่เรายอมในสิ่งที่ถูกต้องเท่านั้นสิ่งที่เราสู้ไม่ได้เราก็ยอมนะครับผมแต่ว่าสิ่งที่เรามันเป็นสิทธิ์ของเราเราก็ต้องอยู่ในขอบเขตของเราเอาเป็นของเราให้ได้ สู้ด้วยปัญญา นะผมครอบครัวอยู่ร่มเย็นเป็นสุขสิบเหรียญเกิดขึ้นใครบางคนกำลังจะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวของท่านเพราะฉะนั้นท่านเปิดรับแล้วหรือยัง นะผมเปิดเปิดนะครับเปิดไลน์นะครับแลกไลน์ให้เรียบร้อยนะครับพูดคุยเจรจาต่อรอง add เพิ่มเพิ่มเพิ่มเพื่อนนะครับผมทำนำพาซึ่งความสำเร็จใครบางคนกำลังจะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของท่านเพราะฉะนั้นท่านเปิดรับสิ่งใหม่ นะครับจะได้เพิ่มพูนในคุณงามความดีในเมื่อ sixth sense ช่วงนี้สัมผัสแรงท่านเลือกเลย นะคนนี้เป็นยังไงคนนั้นเป็นยังไงรู้อยู่แล้วสัมผัสพิเศษของท่านมี นะผมในโชคชะตายังตกตำแหน่งมนต์เสน่ห์มนต์จันทราจันทร์ซ้อนจันทร์มหาเสน่ห์เมตตามหานิยมในช่วงนี้ก็คือมนต์เสน่ห์มนต์จันทราก็คือนะพลังพิเศษเกี่ยวกับดึงดูดเพศตรงข้าม นะเพศตรงข้ามเข้ามาโอ้หล่อมากคนคนนี้ นะครับผมจริงๆไม่หล่อละหัวล้านไม่ถึงนี่ <laughs> หัวล้านไม่ถึงนี่แต่รับรองสาวติดตึม หัวล้านอย่างเงี้ยสาวติดตึม <laughs> เพราะอะไรครับมันมีมนต์เสน่ห์มันมีเมตตามหานิยมนะมันมีคำวาจาคำหวานคำอ่อนโยนนะผมเดี๋ยวพี่จะให้เงินน้องสักสิบล้าน น้องว่ายังไงจ๊ะอย่างเงี้ยได้เลยจ้ะพี่ <laughs> สิบล้านเลย มันมันมันมีคำวาจาเกิดขึ้นในโชคชะตาของท่านเพราะฉะนั้น sixth sense จิตสัมผัสพิเศษพลังต่างๆท่านใช้เป็นนะมนต์เสน่ห์มนต์จันทราท่านก็ต้องใช้เป็นดึงดูดเพศตรงข้ามเข้ามาเพื่ออะไรครับเพื่อธุรกิจการงานไม่เกี่ยวกับเรื่องแบบ กิ๊กกุ๊กกักไม่ใช่นะไม่ใช่นะ เกี่ยวกับธุรกิจการงานการเงินลูกค้าเราก็ต้องดูแลเขาให้เต็มที่ใช่หรือไม่ครับนะผมลูกค้าเข้ามาก็ต้องเปรียบเสมือนเป็นเพื่อนกัน นะผมมีความผูกพันซึ่งกันและกันจะได้ค้าขายกันผูกขาดกันยาวๆเพราะฉะนั้นดวงชะตานี้ใช้มนต์เสน่ห์ของท่านให้เป็นดึงดูดเพศตรงข้ามเข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตานะค้ำกันไปค้ำกันมานะครับเกิดความแช่มชื่นทั้งคู่นะครับแล้วทำไมจะไม่ดีล่ะ นะเพราะฉะนั้นในโชคชะตาบุญกุศลวาสนาจัดหนักจัดเต็มอยู่ให้เป็นเป็นผู้ให้ให้มากที่สุดและท่านจะได้รับเต็มเปี่ยมไปด้วยพลัง นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปคลิปใหม่ๆนะครับสวัสดีครับ